ไม่รู้ว่ามันรู้จักกันจนรู้จักนิสัยอะแต่ถ้าเล่นเล่น
เข้าใจกันเวลามองหน้ามันจะแบบว่าซูจี้มาถึงว่าเอ้ย
ต้องขนลุกกว่าแบบ
กลัว improvise กันทั้งคู่สิ
มันต้องแสดงอะมันต้องแสดงก็แสดงจริงอะค่ะ
อ่ะ
อิมพอไว้ทั้งคู่
เออกลัว
พลอยกลัวเจนมากกว่า
อ๋อทำไมมีอะไรจะบอกเจนไหมว่าเพราะเจนเขาบอกว่าถ้าคุณพลอย say yes ผู้จัด say yes เจนพร้อม
พร้อมเลย
ลุยเลย
ฮะ
เขาบอกว่า
บอดโทรมาคุยกันก่อน
อ๋อ
เจนจ้าโทรคุยกันก่อนพร้อมพร้อมสิถ้าเล่นกับเราพร้อมอยู่แล้วแต่ไม่ต้องบทยูริก็ได้ บทอะไรก็ได้
อยากฟาดฟันกันใช่ไหม
ฟาดฟันเหรอก็ได้นะแต่คนอายุ40กว่ามีเรื่องอะไรฟาดฟันเนาะ
เราก็ฟาดฟันมาตั้งแต่อายุ20จนวันนี้เราก็ต้องทำได้
ก็ถ้ามีบทให้เล่นก็ยินดีจะเล่นกับเจนอยู่แล้วค่ะ
อืมอีกเรื่องหนึ่งคุณพลอยเอาที่คุณพลอยตอบได้วันนี้เป็นยังไงบ้าง ถามตรงสภาพจิตใจเรา เอาตรงๆที่เราพอสะดวกเรา
ค่ะ สบายดีค่ะ
คุณพลอยรู้ใช่ไหมครับว่าเราจะถามอะไร เออเอาที่คุณพลอยสะดวกตอบ
ค่ะ ว่าไงคะ
นั่นแหละ
สบายดีค่ะ
คุณพลอยรู้ใช่ไหม
พลอยทราบดีค่ะพลอยทราบดี
เพราะหลายคนเป็นห่วงเราในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
เรื่องแบบ เรา ผอมลงด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนก็รู้สึกว่ามันอาจจะเกิดจากสาเหตุนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะก็เดี๋ยว
เอาที่สะดวก
ทำไมเงี่ยหูฟังเลยล่ะ
เออ คุณพลอย
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะก็ตอนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ก็คือจะดูแลสุขภาพดูแลร่างกายด้วย
ใช่ค่ะ
เหงาไหม
ไม่เหงาเลย
เออ
ตอนนี้ก็ไม่เหงาเลยยุ่งกับธุรกิจตัวเองอยู่
เออ
ขายเชอร์บลัชมีไป ใช่ไลฟ์ไปหัดเป็น TikTok ยากมากชีวิตตอนนี้
อื
<laughs> ก็วุ่นๆอยู่กับต่ออะไรกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะก็จัดระบบตัวเองรักษาตัวเองให้ดีแล้วก็ทำธุรกิจเชอร์บลัชมี
ม ก็คือตอนนี้ไม่ต้องนอนดึกแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องนอนดึกแล้ว
ตอนนี้ปกติก็ยังนอนไม่ค่อยหลับอยู่ยังมีปัญหาเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ปรึกษาแพทย์เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะปกติเป็นคนนอนยากแบบเสียงอะไรแบบ
อืม
แก๊กนึงกิ๊กก๊อกนึงอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็นอนไม่หลับแล้วพลอยคิดเรื่องงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพลอยก็ห่วงแบบแบรนด์ของพลอยด้วยเชอร์บลัชมีด้วยว่าเอ๊ะ จะทำยังไงพรุ่งนี้จะต้องยังไงอะไรยังไงระบบหลังบ้านอะไรเงี้ยมันมีหลายเรื่องหลายราวให้เราต้องกังวลอะเนาะก็เลยมีปัญหานอนไม่หลับค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักเลย happy ดีใช่ไหมหมายถึงว่ากับชีวิตเราเอง
ก็อยากจะพูดว่าไม่ happy ค่ะแต่เราพลอย happy ค่ะ
คุณพลอย ก็เก่งกับคุณพลอยเหมือนกันค่ะ
ฮะ
เออ
อะไรอะ
ไม่ก็หลายอ่ะถามตรงไหนคนก็แบบว่าเออตอนนี้ status เราเป็นยังไงบ้างกับหัวใจเรานะของคุณพลอยเอง มันโอเคไหมกับชีวิตนะวันนี้เราอ่ะ
ฮะ
คุณพลอยโอเคกับชีวิตเราใช่ไหมครับวันนี้ อืม โอเคแล้วได้ไหม อืม ขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงเรา
ค่ะ
เราสัญญาว่าเราจะไม่ต้องทำให้ทุกคนเป็นห่วง เพราะคุณบอยเข้าใจไหมว่าในไอจีคนเข้าไปเมนว่าเป็นห่วงเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจค่ะก็ขอโทษด้วยที่ ไม่ต้องขอโทษดิเขาทำไม
ใช่ขอบคุณ
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ
เราไม่ได้บิด พ่ออย่าทำให้เราสรวนสิ
จะขอโทษทำไมวะ
แต่ขอบคุณยังไงเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงเรากับ
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็ได้รับรู้ถึงความห่วงใยของทุกคนนะคะเพราะว่าแบบทุกคนก็จะทราบดีว่าพลอยเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเวลาเราแบบ นิ่งหายไปใน Instagram หรือ Social Media หรืออะไรอย่างเงี้ยว่าพลอยเป็นคนแบบ เขาคงรู้ว่าพลอยจะแบบมีความกังวลหรือว่าไม่สบายใจอะไรบ้างก็ขอบคุณมากที่เป็นห่วงค่ะรับรู้ได้ถึงความเป็นห่วงแล้วก็ความหวังดีของทุกๆคนนะคะพลอยก็ จะพยายามเอาความหวังดีของทุกๆคนนั้นมาเป็นพลังบวกแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
อันไหนเมื่อกี้ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์
เอามา tie-in
เอาแบบ
บัตรออนค่ะบัตรออน
เชิญ ปัดเชิญพัชนีอา
อาค่ะขอเชิญค่ะ
นี่
นี่เสร็จยังเสร็จยัง
ขาย
บายพลอยเฌอมาลย์อ่ะโปรโมทธุรกิจหน่อยค่ะ
นี่คือที่ต้องโฟกัส
โปรโมทพลอยจ๋า
พี่พลอย
นี่นุ่นหยิบมาแล้ว
มามีกี่สีคะ
นี่นุ่นหยิบมาแล้ว
เดี๋ยวจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละพี่พลอย
ฉันไม่ได้หยิบนี่นุ่นหยิบ
ใช่จะได้เข้าไปดูใน TikTok เข้าในดู
ตอนขายยังไง
ใช้ยังไง
TikTok
5 4 3 2
ออกไลฟ์
ปึ้ง
คะ
พี่นุ่นเข้าไปช่วยน้องขาย
action พี่นุ่นอ่ะ
พี่นุ่นต้องช่วยขายค่ะ
ช่วยน้องขาย
อ่ะพี่นุ่นขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมคะ
เอาเป็นยังไงบ้าง วันนี้ต้องมาธุรกิจนี่ออกคู่กัน
พี่นุ่นตกเฟรมตกเฟรม
ภาพนี้หายากนะ
ภาพประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้นะคะ
ครับ
เอาประวัติศาสตร์
ภาพประวัติศาสตร์ คืออันนี้นะคะ เป็นธุรกิจของน้องพลอยนะคะ แล้วก็นุ่นช่วยกันดูแลด้วย แล้วก็มีหุ้นส่วนด้วยนะคะ อันนี้เป็นธุรกิจแรกนะคะ น้องก็ขอฝากด้วยเพราะว่าตื่นเต้นมาก เป็นลูกคนแรกที่คลอดออกมา เสร็จแล้วมีทั้งหมด
จริงๆแล้วมี
5 สีค่ะ
จริงๆแล้วมีห้าสีแต่วันนี้ทาสองสี ใช่ก็จะมีห้า
ใช่มันเป็นบัตรที่สามารถทาแก้มได้ด้วย แล้วก็ทาปากได้ด้วย ทาตาได้ด้วย
ก็คือมามันเป็น mix and match อะไรอย่างเงี้ยค่ะทับที่ปากได้ปัดเติมจะเน้นปัดแก้มแล้วก็สามารถมาเติมที่ตาได
ค่ะ
มันคือบัตรออนใช่ไหมครับ
้ ก็เป็น
มันเป็น blush เป็น
blush เป็นคร
ครีม
ีมค่ะ
เคยใช้ไหม
อันนี้โดนหน้าเรามาแล้วจะโดนรองพื้นเรานิดนึงเมื่อกี้เอามาใช้จริงเอามาใช้จริง
ใส่จริงเลยเหรอ
ไม่ใช้แล้ว ไม่
อันนี้ของใช้จริง
ได้ทาเสร็จคนอื่นใช้ไม่ได้แล้วนะ
ตรงนี้มันจะเปลี่ยนสีนะคะ
อันนี้ของ ใช้จริงไม่ได้หยิบ mock up ดูดิโลโก้ยังลอกเลย
ค่ะหาซื้อได้ที่ไหน
อันนี้หาซื้อได้นะคะในช่องทาง TikTok นะคะเชอ _official นะคะ แล้วก็เชอมานต่างๆนะคะ ตอนนี้ติดตะกร้าแล้วก็มี Affiliate เรียบร้อยนะคะในช่องทาง
ค่ะ
Facebook ก็มี Instagram ก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อ Shopee ก็มีค่ะ ฝากนักข่าวด้วยนะคะ ยังไงช่วยกันเชียร์ เครื่องสำอางแบรนด์ของพี่พลอยหน่อยนะคะ
อย่างมาทำงานร่วมกันแบ่งหน้าที่กันยังไงครับด้วยความเป็นพี่น้องกัน
พี่อยู่ข้างหลังค่ะ
แล้วยังไงแล้ว
พี่อยู่ข้างหลัง น้องอยู่ข้างหน้า แล้วก็พี่ดูแลเรื่องสุขภาพอาหารการกิน
อ่า
มานอนกล่อมเข้านอน
อ่า
<laughs> กลับเขานอน
มันเป็นผู้จัดการ
กล่อมเข้านอน
ผู้จัดการส่วนตัวคนหนึ่ง
พอจะตัวแบ่งกันพี่อันนี้พี่เลี้ยง
Babysit
ผู้จัดการชีวิต
ส่วนตัวประกบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลตลอดอะไรอย่างเงี้ยอุ้มไปนอนอุ้มไปกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้เหมือนเลี้ยงน้องตอนเด็กเลยเนอะ
ก็น้องเรา
จริงๆพอทำธุรกิจด้วยกันมันมีแบบคิดความคิดเห็นไม่ตรงกันมั้ยพี่น้องถ้าตามโทนเนี้ย
ไม่เพราะว่าอันเนี้ยคือเป็นจริงไอเดียเนี่ยมาจากน้องพลอยทั้งหมดสีเลือกอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาเลือกสีเองตั้งใจเพราะเขาเป็นคนแต่งหน้าเก่งเวลาที่คนที่เขาแต่งหน้าเก่งอันนี้แต่งไม่เก่งไม่ควร
อืม อ่า
<laughs> ไม่ควรควรอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เขาเรียกว่า
ตอนนี้เริ่มไม่เก่งละ
สนับสนุนด้านไอเดียด้านความคิดก็ support น้องทุกอย่างทุก
อ่า
ใช่มันก็เป็นอะไรค่อนข้างที่จะใหม่มากสำหรับพลอยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็เราไม่ใช่นักธุรกิจอะ
เรื่อง
อ่าใช่ใช่
เนาะเรา เริ่มต้นจากนักแสดงทางชีวิตมันก็มีอะไรหลายอย่างที่พลอยต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องแบบเซอร์ไพรส์กับมันตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็พยายามจะ ทำให้มันดีที่สุดเนอะลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อย่างคุณพลอยที่ความเราอยู่หน้ากล้องเราก็ต้องมีนะความคิดสร้างสรรค์ที่ฟุ้งเรื่องพี่นุ่นอยู่หลังบ้านมีการบอกว่าสะกิดว่าฟังนิดนึงอันนี้มันจะเกินงบแล้วหรือว่าอันนี้มันจะ
ไม่ก็
ไม่อันนี้เขียนคอนเทนต์
อ่า
อ่ะ อ๋อไม่
คือถ้างบจะต้องมาอยู่กับพี่นุ่น
ยังไงยังไง
ไม่งบเนี่ยคือจริงๆน้องพลอยเขาดูแลอยู่แล้วเรื่องอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเนี้ยเราไม่ได้เป็นห่วงเรื่องนั้นเพราะว่าเขาสามารถ
อ่า
control ได้อันนี้ไม่มีปัญหาของพี่เนี่ยคือดูเรื่องว่าอย่างเงี้ยตามมาถ่ายดูซิถ่ายคอนเทนต์แล้วเป็นยังไงบ้างน้องสวยตรงมุมไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยวันนี้ก็ใช่ไหมถ้าน้องเขาเป็นคนที่เกรงใจธรรมดาเขาจะไม่กล้าแบบพูดเรื่องผลิตภัณฑ์หรืออะไรอะไรเงี้ยก็เลย
ใช่
พี่
พี่ขอบคุณ
ขออนุญาต
เป็นกระบอกเสียง
เห็นไลฟ์
ได้
เห็นไลฟ์ขายด้วยพี่นุ่นครับ
ยินดี
ใช่ใช่
ใน TikTok ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ TikTok เดี๋ยวพฤหัสศุกร์นี้นะคะไลฟ์นะคะติดตะกร้าด้วยนะคะแล้วก็พี่ฮาน่ามาช่วยวันพฤหัสด้วย
โอ้ย เออ ว้
อ๋
ค่ะ
ค่
า
อ
สนุกไหมครับพี่พลอยขาไลฟ์ขาย
ะ
เป็นอะไรใหม่
ออนไลน์ถือว่าเป็นอะไรใหม่
สนุกค่ะสนุกสนุกสนุกมากก็
ๆอืม
จริงๆแล้วพลอยเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างที่บอกมันเป็นการเริ่มต้นแล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆเป็นแม่ค้าอะไรเงี้ยมันก็ต้องพูดวนอะไรเงี้ยต้องขายของอะไรเงี้ยพลอยก็พยายามจะแบบ เรียนรู้ ศัพท์ใน วัยรุ่นที่เขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยโซะมากแม่เราก็แบบเราก็โซะอะไรวะอะไรวะ
โต๊ะ
เออโซะมากแม่เหมือนมา
เลยเหรอ
ๆเอออะไรเงี้ย
เอาอ๋อจึงยังเข้าใจแบบโซะมากแม่เราก็โซะ
โตโต
ตกใจตกใจ
ชัดชัด ตกใจ
อืม
ก็จะมีต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนต้องหัดพูดเก่งเก่งให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเรา ต้อง ไม่อินดี้เกินไปอะไรเงี้ยเพราะพลอยอินดี้
อ่ะสุดท้ายแล้ว
พลอยก็พยายามแหละแต่พลอยเป็นคนอินดี้จริงๆพลอยเป็นคนอินดี้แบบนิดนึงมีโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องพยายามเรียนรู้อะไรตรงนี้แล้วอีกอย่าง plus low tech ด้วย
กำลังเริ่มปรับตัวไป
ปักตะกร้าเป็นยังคะพี่พลอยค่ะปักตะกร้า
ไม่เป็นค่ะต้องให้คนทำทำอะไรไม่เป็นสักอย่างต้องให้คนช่วยทำมีทีมค่ะใช่แต่ตอนนี้ก็มี affiliate แล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วคุณพลอยคาดหวังยังไงบ้างกับธุรกิจนี้อยากแตกยอดไปทำอะไรต่อถ้ามัน
ครับ จริงๆแล้วตอนนี้ก็
โฟกัสอันนี้ก่อนเนาะ
สำหรับเชอร์บลัชมีก็อยากจะโฟกัสตรงนี้ให้มัน success ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก็เดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนค่ะ
อ่ะพี่นุ่นย้ำอีกทีค่ะถือผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขาย เนี่ยคุณพลอยไม่ต้องเขินนะ ว่าที่แม่ค้าเราต้องทำได้
เฮ้ย
จังหวะนี้แหละค่ะพี่
อ่ะหยิบ
หยิบยาดมมาดิวะ
พลอยค่ะ
หยิบขึ้นมาค่ะขายแล้วที่ไหนแล้วยังไงคะเอามองกล้องกลางค่ะ
เอ็นดู
แม่สวัสดีค่ะแม่ค้าออนไลน์คนใหม่ วันนี้นะคะก็มาด้วยแบรนด์ของน้องพลอยเองนะคะเชอร์บลัชมีนะคะมีทั้งหมด5สีนะคะฝากนักข่าวพี่ๆนักข่าวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสามารถไปรับตะกร้า affiliate กันได้นะคะ
ค่ะฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ